ไปแล้วนะครับโอ้โห หรือไปแล้วไหมครับ
ผมรถล้มครับพี่เจ็บแขนมากเลยขยับไม่ได้เลยพี่
โอ้งั้นเดี๋ยวผมต้องแจ้งเหตุให้นะครับผม ผมต้องถ่ายรูปก่อนนิดนึงนะครับผม เราเจ้าหน้าที่รับเรื่องครับ เฮ้ยเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เจ้าหน้าที่ใกล้มาถึงนะครับแต่อดทนแป๊บนึงนะครับผม
เลยครับ
เฮ้ยมีคนแจ้งเหตุเข้ามา เป็นไรไหมครับ เดี๋ยวช่วยครับ
ครับมาแล้ว
โนช่วยที
แขนหักเลยครับโอ้โห น้ำมัน
น้ำมันรั่วจริงครับ
มันเริ่มจริงครับประมาณนี้ แขนหักครับเจ้าหน้าที่ดู งานครับ
เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลครับ
เฮ้ยเอาไปไหนครับครับผม ไปครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ เฮ้ยนี่ไง โอ้เหมือนจะเสร็จสิ้นแล้วโอ้โหเร็วมากเลยรวดเร็วมากเลยแอปนี้ เฮ้ยวันนี้เหตุเกิดจริงๆอ้าวเฮ้ยโอ้โหคนสลบอยู่ตรงนั้นแย่แล้วเดี๋ยว เฮ้ย แย่แล้วอย่างนี้ต้องโทรหาเจ้าหน้าที่แจ้งเหตุด่วนเร็วแจ้งเหตุด่วน ติดต่อเจ้าหน้าที่ สวัสดีครับพอดีมีคนสลบอยู่ แถวไอ้ตึกฟิตพาครับอ๋อ ต้องค้นหา AED แถวนี้นะครับอ๋อได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม ค้นหา AED โอ้โหเดินไปข้างหลังนิดเดียวโอเค เฮ้ยนี่ไง AED ได้ AED ไหมครับ เอาละครับ ไป เฮ้ยไม่ได้ครับ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับผม
โอ้
โอ้โห
ผมนึกว่าผมจะตายแล้ว
ไม่ได้ครับผม AED ช่วยผมช่วยไม่คุณเลยโอ้ เฮ้ยอะไรครับ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะตอบแทนพี่เลย
ผมไม่ได้ครับเจอกัน คราวหน้าเจอกันครับผม
เจอกันครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับไปครับเจอกันครับ
ครับผม เฮ้ย โหถนนเส้นนี้ปิดเหรอ แย่ละผมต้องใช้ทางอื่น อ๋อเราอยู่พื้นที่เสี่ยงนี่เองว่าอยู่ทำไมรถล้มเยอะๆอย่างแถวนี้ ต้องระวังกันเหรอทางนั้น